เมืองชาผี กวนอู เตียวหุย เล่าปี โจโฉ เข้าทู แฮหัวเอี้ยน แฮหัวตุน รายงานขอรับ พวกที่ปกป้องเมืองชาผีส่วนใหญ่ บาดเจ็บ และในเมืองไม่มีใครต้านไว้ได้ขอรับ ข้าไม่ว่าหรอกเหมิงเตอะท่านหมายความว่ายังไง ชายผู้นั้นยังไม่พ่าย ลิโป้ชื่อรองเฟยเสียง
แม่ทัพระวังตัวด้วยนะคะ
วางใจเถอะข้าลิโป้ผู้ไร้พ่าย จะเป็นทหารหรือม้าศึกนับพันข้าคนเดียวก็ล้มได้ บุกมัน ลิโป้องอาจผิดธรรมดาจริงๆ เราจะทำยังไงกันดี มันก็แค่อวดดีเท่านั้นแหละ ยังมีใครอีก ชงเหียน งุ้ยชุน นี่แก พวกเจ้ามาขวางข้าทำไม โทษตัวเองเถอะ ที่อ่อนต่อโลกเกินไปอะตอนนี้ละล้มลิโป้เลย ก็แค่หนูสกปรกฆ่ามัน ตัดหัวลิโป้มา รางวัลตั้ง1 หยวนต้องเป็นของข้า นี่พวกแก กล้าดียังไงมาสู้กับข้า ฮ่าฮ่าฮ่ายังจะดิ้นรนอย่างสูญเปล่าอีกหรือ เจ้าพวกบัดซบข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เจ้าจะต่อต้านก็ได้ แต่คนอื่นอาจจะไม่แล้วนะ
ท่านแม่ทัพ
ใช้สตรีนางนี้เป็นตัวประกัน มันจะไม่เซียนเต๋อเจ้าจิตใจดีเกินไป จะจับเสือก็ต้องทุ่มสุดตัวสิ ลิโป้ทิ้งอาวุธและยอมจำนนเสีย ไอ้พวกชั่วช้า ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ท่านแม่ทัพ
เซียนเอ๋อ
ท่านแม่ทัพตื่นสิ
ถ้าชาติหน้ามีจริง ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนทรยศพวกนี้อีก ทำไมถึงฝันเรื่องนี้อีกแล้วนะ ฉันชื่อลิโป้ คนในยุคสามก๊ก ลิโป้ หรือชื่อที่เรียกกันว่าลิเฟยเสียงนั่นแหละ เพราะการตายในศึกที่ซุ้มประตูขาว ฉันจึงได้มาเกิดใหม่ในยุคนี้ ที่นี่ไม่ได้มีสงครามรุนแรง ไม่มีดาบทุกคนมีชีวิตที่มั่นคงสงบสุข และฉันก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้น เมื่อไหร่ชีวิตที่น่าเบื่อนี่จะจบลงสักทีนะ
ตาโง่นี่พูดจาชวนหดหู่อีกแล้วนะยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆแต่ทำไมชอบถอนหายใจเหมือนคนแก่นักล่ะ
โอ้ย รู้แล้วรู้แล้ว ปล่อยสักที น้องสาวลิโป้ ลิเซียวเสียน
แล้วข้าวเช้าของหนูล่ะ
ตรงนั้นไง ไปหยิบเอาเองสิ นี่น้องสาวฉันเอง ลิเซียวเสียน เดิมทีเราเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็โตมาด้วยกัน ไม่ได้มีสายสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่สำหรับฉัน เธอเป็นคนในครอบครัวเพียงคนเดียวในชีวิตนี้
แหวะ ทั้งไม่ทั้งห่วยแตก
แต่ยายหนูนี่ดันมีหน้าตาที่เหมือนกับเตียวเซียนไม่มีผิด บังเอิญได้แปลกพิลึกแฮะ ฉันไปโรงเรียนละ อยู่บ้านก็ทำตัวดีๆนะ
ไปเถอะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ตาโง่ เดี๋ยว พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าฝนจะตกพกร่มไปด้วยสิ
เสี่ยวเซียนเป็นห่วงฉันด้วยเหรอเนี่ย
อย่านะ ผมฉันยุ่งหมดแล้ว
ไปละ คืนนี้จะเอาขนมกลับมาให้
ถ้าไม่มีพุดดิ้งแล้วก็ได้เห็นดีกัน
เซ็กเทาไปกันเลย สงบสุขเหมือนเคยฮะ เฮ้ลิปโป้อยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ ลิ้นหาว คือเฮ็ดหนาบ่จ้อยละบักหำ เห็นเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็ควรยิ้มให้มากกว่านี้สิ นั่นเจ้เราอุตส่าห์มาดูแลเพราะเห็นแกดูเหงาเหงานะเนี่ย นี่ให้โอกาสแกมาเป็นเพื่อนเราอยู่นะ ไม่สำนึกบุญคุณกันเลยหรือไง ไปซะ ฉันไม่ต้องการเพื่อนหรอก เจ คิดว่าแกเป็นลิโป้จากสามก๊กจริงๆหรือไง ไอ้ลิโป้นั่นมันก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรเหมือนกัน มันก็แค่ทาสสามตระกูล จะว่าไปแล้วสองคนนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นพวกไม่มีคนชอบไง ไปกันเถอะพวกเรา เพื่อนเหรอ สหายร่วมรบเหรอ ไอ้พวกที่แทงข้างหลังฉันน่ะ ฉันไม่ต้องการขยะพวกนั้นหรอก และจากที่ข่าวสาร ฉันก็รู้ด้วยว่าคนในยุคอนาคตคิดกับฉันยังไง ทาสสามตระกูล กบฏ มีแต่คำพูดวิจารณ์น่าเบื่อ ถ้าไม่ใช่ว่าเพื่อเสี่ยวเซียนนะก็ ฉันจะไม่สนใจโลกใบนี้เลย เอ๊ะ ฝนตก
ฉุกเฉินฉุกเฉิน รายงาน ตอนนี้มีรอยแยกในปรภูมิเวลาที่ไม่สามารถระบุได้ทั่วโลก และมีสัตว์ประหลาดจำนวนมากออกมาจากรอยแยกนั่น
ขอแนะนำให้พลเมืองทุกคนอยู่ในที่พักอาศัย เพื่อเลี่ยงอันตรายเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการโดยด่วน ไม่ใช่วันเมษาหน้าโง่ซะหน่อย แกล้งกันแรงเกินไปไหมเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันอะไรวะ